สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดีตอนเช้านะครับ เช้าวันนี้นะครับฝนตกนะครับทุกคนนะครับ เช้าวันที่สิบแปดกันยายนนะครับทุกคน นะครับ เช้าวันนี้มาเดินดูนาข้าวนะครับทุกคนแปลงนาข้าว นาข้าวผมวันนี้ก็ยังเขียวเหมือนเดิมนะครับ เขียวงาม งามเพราะปุ๋ย นี่ครับใครมีปุ๋ยก็ ช่วงนี้ ใส่ปุ๋ยหลายๆนะครับ ในนาข้าวแปลงข้าวนะครับ ใส่ปุ๋ยหลายก็ เพิ่มผลผลิตดีนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น กับชื่นชมว่านาข้าวผม สวยงามนะครับ นี่ครับปีที่แล้วก็อาจจะบ่งาม เท่า ที่นี่ ปีนี้นะครับ ปีที่แล้วนี่ขี้ไร่นะครับข้าวผมบ่งาม ส่วนปีนี้ งาม นะครับ เป็น หน้าข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้า ก็ขอซิมหา หุงขึ้นมานี่หอมละครับรสชาติดี นี่ครับ นี่ครับ ช่วงนี้กำลังกลมนะครับนี่ครับกลม กลมแล้วก็ตั้งท้องนะครับหน้าข้าว เพราะว่าแต่ข้าวเจ้า ซิมหาครับกลมข้าวเหนียวก็กลมกันนะครับเด้อเนี่ยเอาพามาดูข้าวเหนียวบ้างนะครับ เมื่อใดก็เบิ่งแต่ข้าวเจ้า นี่ครับนี่กลมมาแล้วนะพ่อครับนี่นี่ครับคือม่านนะครับ นี่ว่ามันจะตั้งท้องให้กันนะครับ เพราะว่ามันจะ ตั้งท้อง ไล่ๆกันนี่ครับ กับข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวข้าวเจ้า กันเลื่อนกันอยู่บ่กี่วันนะครับ ระยะการตั้งท้องนะครับ เพิ่มปุ๋ยอัดปุ๋ยไปเลยนะครับใครมีปุ๋ย ใส่ช่วงนี้ ยังทันนะครับทุกคนใส่ปุ๋ยรับรวงข้าว อยากได้ ข้าวผลผลิตดี ต้องใส่ปุ๋ยบ่ใส่ปุ๋ยบ่งามนะครับ เพื่อนทุกคนนะครับ ขาด ไม่ได้เลยกับประเภทพืชปุ๋ยกับพืชที่ นี่ครับ มัน เป็นของคู่กันอยู่แล้ว ปุ๋ยเคมีปุ๋ยเม็ดหมู่นี้ครับเขาขาดบ่ได้ครับ นี่ครับ อุดมสมบูรณ์ ต้น กลม ยิ่งใส่หลายก็ยิ่งงามนะครับ ช่วงนี้ ปุ๋ยเคมี เพราะว่าต้นข้าวของเรานี่มันสูงมันแก่เต็มที่แล้วนะครับนี่ครับต้นข้าวของผมมันจะกลม กลมเลยครับนี่ครับพ่อครับนี่ ตั้งท้องแล้วครับนี่ นี่ครับ จะ สุดยอดแล้วครับยอด ข้าวมันบ่มีแล้วครับเห็นบ่ครับ ข้าวอันนี้มันสุด สุดซ้ำนี่นะครับนี่ต่อไปก็มีแต่ร่วงข้าวมันจะออกมานี่ครับ เห็นบ่ครับมันบ่มียอดแล้วสุดแล้ว นี่ครับ พวกหญ้าวัชพืช บ่ค่อยมีนะครับในนาข้าวของผม นี่ครับ กอใหญ่นะครับ ก็ภูมิใจนะครับที่ ได้ข้าวงามข้าวกอใหญ่ ข้าวเจ้านะครับ อันนี้เป็น ฝีมือของผมใส่ปุ๋ยนะครับ ส่วนอีกแปลงหนึ่งตรงข้ามกัน นี่คือของ พ่อผมข้าวเหนียวนะครับ คือว่า เพิ่นบ่ชอบปุ๋ยยูเรียนะครับ ผมก็เลยบ่ใส่นะครับ นี่เพิ่นบ่ชอบปุ๋ยยูเรียแปลงนี้ไม่ชอบปุ๋ยยูเรียนะครับ ส่วนแปลงนี้ผมชอบปุ๋ยยูเรีย นี่ดูเลยครับ แปลงนาข้าว ใส่ปุ๋ยยูเรียมันจะเป็นแบบไหนแบบนี้แหละครับ นี่แบบที่เพื่อนๆทุกคนเห็นนี่ครับ หญ้าหลายนะครับ ตอนจะเกี่ยวเขานี่ครับใส่รถเกี่ยว หาเกี่ยวมาเกาะ ดอกหญ้าออกนะครับทุกคน บ่ออกบ่ได้นะครับ เพราะว่ารถเกี่ยวข้าว ก็จะเก็บเอาดอกหญ้าไปนำ นะครับเวลาเขามา หุงมันหนึ่งกิน ก็จะมีเม็ดข้าวปะปนไปนะครับเวลาเอาไปสี อาจจะออกไม่หมดนะครับ มันออกแต่ข้าวเปลือกนะครับ แต่ว่าเม็ดข้าว เม็ดหญ้ามันมาน้ำกันนะครับ มันเดินรอบดู รอบรอบรอบนะครับ อันนี้ผมตัดหญ้าไปหลายรอบนะครับนี่สองรอบ ก็ยัง รกคือเก่าครับหญ้าคานะครับ หญ้าคานี่กำจัดหญ้านะ เพราะว่ามันมีหนอข้างใต้นะครับ มาใส่ หน้าเขา มาเดินเลาะดูฝั่งนี้นะครับ หญ้าคาสูง ใกล้ท่วมหัวนะครับ ฝั่งนี้ก็งามเหมือนกันนะครับนี่ครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นนาข้าวหวานนะครับข้าวหวานของเพิ่นน้ำก็ไหลเหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ของเพิ่นนี่หว่านเอาแต่ว่าอาจจะบ่งามนะครับ ปักดำเอาน้ำไหลแบบนี้นะครับอัดปุ๋ยใส่ผมว่าได้ได้ผลผลิตดีแน่นอนโอ้ แต่ว่าการทำนานะครับ การที่เราจะมาปักดำเอานี่ ใส่แรงงาน นะครับ ก็ธรรมดานะครับ เห็นจะทำอะไรเราก็ต้อง ลงทุน บ้างนะครับฝั่งนี้นะครับต้นมะขาม งามเป็นพิเศษนะครับใบใหม่ ต้นใหม่ นาปีนะครับ เมื่อก็ทำแต่นาปี พ่อได้ กินนะครับ แค่นี้เป็นต้นหอมต้นไม้นะครับ ข้าวอาจจะยืดนะครับส่วนปีที่แล้วนี่น้ำท่วมบ่ถึงนะครับ ปีนี้ปรับปรุงใหม่ปรับปรุงดินหมองนี่นะครับ เอาสูงสูงนี่ จ้างรถนะครับเขาดุดดินให้ไถดินไปอยู่ทั้งฝุ่นครับ ก็ถือว่าน้ำทั่วถึง ดีนะครับเท่าๆกัน นี่ครับ เน้นนะครับใครอยากได้ข้าวงามทุกคนครับ อยากได้ข้าวงามก็ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ปุ๋ยยูเรีย แถวนี้ผมใส่สองรอบเขียวเป็นพิเศษ นี่ครับรอบแรกบ่เขียวใส่อัดใส่อีกรอบสอง อย่างเขียวงามเลยครับ ใส่อีกก็ได้นะครับใครจะใส่ช่วงนี้ นี่ครับ กำลังมากกำลังต้องการปุ๋ยพอดีแลกธาตุในปุ๋ยหลายนะครับ ซื้อมาใส่อัดใส่ไปเลย งามเขียวแน่นอนนะครับ แถวนี้เขียวเป็นพิเศษ นี่ครับ นี่เขาว่านาข้าวสีเขียวนะครับทุกคน นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ